สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เสียงแทรกเยอะหน่อยเนาะนะครับ อยู่กับผมนายทีทิซี่นะครับ ในรายการ TEEZY's Game Channel นะครับ ก็ วันนี้ก็ นะถึงเวลา 5,000 sub เราไปดูเชฟใหญ่ก่อนดีกว่า <laughs> มันทำอะไรวะ <laughs> ก็ นะแม่งมีแต่มือบังอ่ะ <laughs> จะทำอะไรก็ทำ <laughs> ไปหาอะไรแดกละอ่ะ ก็เนื่องจากถึง 5,000 Subscribe นะแม่งเร่งไฟก่อน เอ้ยเร่งไฟเร่งหรือเบาวะ เบาแน่เลยสัตว์เฮ้ยเร่งซ้ายหรือขวาวะ
ขวาดิ
ขวาใช่ไหมโอเคอ่ะกลับมาต่อนะครับเนื่องจากถึง5ยอด subscribe ถึง 5,000 subscribe เมื่อค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็ มาตามสัญญานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียงมันจะแทรกเยอะขนาดไหนนะครับแม่งเสียงข้างนอกดังมากนะครับ ก็ ไอเชฟใหญ่ก็มาเลี้ยงชาบูตามสัญญานะครับไอเชฟใหญ่หรือว่าไอเซโร่นั่นเองนะครับ
มึงจ่าย
กูเลี้ยงมึงจัด ใส่อย่างเดียวครับผมสายเติมครับเติมแต่ไม่แดก เดี๋ยวรอสุกรอสุกรอเล่นรอเล่น นะครับ ก็ มาถ่ายให้ดูเฉยว่าเขาเลี้ยงแล้วนะ ดูเขาใส่กันครับมีเทคนิคอะไรในการกินบ้างไหมครับ
ใส่ปากขี้ตอนนั้นนะ
ดูครับดูมันอ้าวไอ้เหี้ยแม่งก็เกือบแล้วแม่งเอาจานมาแม่งจะใส่ตรง
เล็งผิด
รางเลื่อนคืน <laughs> ก็นะ สักชิ้นหนึ่งก่อน ละกัน นะครับ ซูชิ เฮ้ยโอ้โหซอสยัง ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแดกโชว์แค่นั้นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ยอด subscribe ยัง ไม่ถึงไหนนะครับ ตอนนี้ก็ถึง 5,000 แล้วจริงๆก็ 5,000 กว่านะครับตอนครบ 5,000 นี่พอดีผมไม่ว่างนะครับก็เลยไม่ได้อัดนะเพิ่งมาอัดช่วงนี้อ่ะ แม่งร่วง <laughs> วาซาบิขึ้นจมูก เออนั่นน่ะนั่นน่ะมึงเอาเหรอเอา
อ่ะคนละอันนะ
คนละอันโอเคใส่กูด้วยเฮ้ยใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อยสิตัวเอง
อุ้ยตกพื้น
<laughs> นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เคยมาแดกโชว์นะครับกูแดกก่อนละ สายเติม เติมอย่างเดียวแต่ไม่แดก ก็เฮ้ยมีโอ้โหเฮียฟองฟอดแล้วฟองฟอดแล้ว เบาก่อนเบาก่อนยังไม่ได้แดก มีเทคนิคอะไรมานำเสนอไหมครับ เทคนิคการ
เสนอเหี้ยอะไรล่ะ ก็ใส่ปากแดก
<laughs> ใส่ปากแดก ไม่รู้ว่าเสียงเขาจะได้ยินไหม เฮ้ยมันต้องมีเทคนิคดีนิดนึง เทคนิคการลวก เนี่ยเอายังกุ้งเนี่ย
เทลงไปแค่นี้แล้วก็รอสุกแล้วก็แดก
นั่น <laughs> นะครับเทคนิค ของผมคือยัดหาครับ ดูแม่งเติมดูแม่งเติม นี่เทคนิคการใส่หมูไม่ต้องหั่นครึ่งก่อน อันนี้เขาเรียกหมูอะไรหมูบดหมูบะช่อ ต้องหั่นครึ่งก่อนไม่งั้นมันจะทำไมมันจะเป็นก้อน
ข้างในมันไม่สุก
แต่มันจะไม่สุก
พยาธิ
คือกูไม่ได้กูใส่ทั้งนั้นแหละแต่กูต้มทั้งวันอ่ะ
ออกมาเป็นก้อน
เทคนิคของผมนะแม่งฟองฟอดเลยสัตว์ ดูแม่งเติมดูแม่งเติม
เติม
เติมเติมสายเติมเติมอย่างเดียว ก็ผมก็ตักมาพอสมควรทีเดียวนะครับ ส่วนเทคนิคการกินของผมนะคือ ผมจะมีไข่อยู่ นะ ไข่ คือผมจะเอาพวกเนื้อหมูอะไรพวกนี้แหละ เนื้อวัวก็ได้อ่ะมาละเดี๋ยวขอไปเอาเว็บ อ้าวแม่งมีอยู่แล้วโอ้โหพลาด เดี๋ยวทำให้ดูสักอันหนึ่ง คือผมจะเอา มารวมกัน ผมจะเอาไข่มาคนนะครับ มาชุบไข่พูดง่ายๆแค่นั้นแหละ แล้วก็แดกสดเลย ถุย อ่ะเอาให้มันพอชุ่มๆนะครับ แล้วก็จะเอาใส่หม้อแต่ตอนนี้ผมไม่ใส่นะเพราะว่าแม่งฟองฟอดเลย ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับก็คงมีเท่านี้แหละมาแดกยั่วเฉยๆนะ อ่ะก็เขาก็มาทำตามสัญญาเลยครับขอเวลาอีกไม่นาน อ่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับตั้งแต่ยอด subscribe น้อยๆนะแล้วก็ค่อยๆทำไปค่อยๆไต่ไปของเรานะครับตอนนี้ก็ถึง 5,000 แล้ว ก็หวังว่าคงจะถึงเรื่อยๆนะ เฮ้ยไปไหนละไอ้เชฟใหญ่แม่งเดี๋ยวรอมันมาก่อน เดี๋ยวต้อง แดกรอ แม่งมีแต่แป้ง นี่ครับเขามีเทคนิคมานำเสนอ
ไม่ต้องลุกบ่อย
คือ แม่งไม่ต้องลุกบ่อยครับแม่งเอามา2 แก้วเลย
สายเติมไหมสายเติม
<laughs> มาเติมอย่างเดียวไม่แดก เฮ้ยเนี่ยท้ามึงเฮ้ยถึง10,000 sub เลี้ยงอีกรอบนึงไหม
รอบนี้เคลื่อนตามลำดับบันไดต้องเป็น50,000ครับ
โอ้โหปีไหนวะเนี่ยสัตว์เฮ้ยหมื่นพอ
แล้วกูได้อะไรวะ
ไม่ได้ได้แดกกับกูไง มึงได้แดกกับคนดังนะเนี่ยมีแต่คนอยากเล่นกับกูเนี่ยถามกูไหมว่ากูอยากเล่นกับพวกมึงหรือเปล่า
มันเผยความในใจออกมาแล้ว
เผยตั้งนานแล้ว
เพราะฉะนั้นอ่านซับให้หมดเลยนะครับ
เฮ้ยเอา unsub ไม่ถึง 4,999 นะครับแล้วกดใหม่ให้เป็น 5,000 ผมก็จะได้แดกอีกรอบนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยเนี่ยถึงหมื่นให้อะไรกู ตอนนี้ 5,500 แล้ว
ส้นตีนอย่างดีเอง
เดี๋ยวกูจะตัดตีนมึงออก เฮ้ยถึงหมื่นเนี่ยเอาเลยเนี่ยโอ้ต่อหน้าสักขีพยานอันนับร้อยคน
ถึงหมื่นได้เลยคราวหน้ามึงมาเลี้ยงกู
เขานั่งมาเลี้ยงกู ได้ถึงหมื่นเดี๋ยวกูมาเลี้ยงมึงอ่ะเลี้ยงคืนแล้วกันนะครับ
มันพูดแล้วนะมันพูดแล้วนะ
ถ้าถึงหมื่นเดี๋ยวผมมาเลี้ยงเขาคืนนะครับเดี๋ยวถึง 11,000 มึงเลี้ยงกูต่อเนาะ เดี๋ยวยังไงต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ตัวแม่งเชิงพาณิชย์กด
เดี๋ยวถึง 10,000 ผมจะมาเลี้ยงเขาคืนนะครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปแดกก่อนแล้วอัดมา7 นาทีแล้วจริงกะว่าจะอัดแค่3 นาที 5 นาทีนะ ก็ยังก็ติดตามกันไปยาวๆนะครับก็ จะทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเอ้ยเกี๊ยวซ่ามายังวะ
ไม่รู้ดิ ไม่ได้ดู
ครับขอตัวไปก่อนแล้วขอแดกครับเดี๋ยวจะแดกไม่ทันนะครับไปนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ